เมื่อเราได้ในส่วนของ sweep มาแล้วนะครับ ในส่วนนี้ของ spoke นะครับ ผมทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ คลิกซ้ายช้าๆสองครั้งนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น spoke นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนนี้ ตัวพวงมาลัยนะครับ hand wheel เนี่ยจะมีเพียงแค่ก้านเดียวไม่ได้นะครับ ในส่วนนี้ นะครับ เราไปดูกันว่านะครับจะจะเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราจะจำเป็นจะต้องใช้ในส่วนของ circular pattern นะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีก สอง อันนั่นเองนะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปในคำสั่งของ pattern นะครับ drop down ลงมาเลือก circular pattern นะครับ ในส่วนนี้ อ่า ทีนี้ เจ้าตัวโปรแกรมนะครับ จะ select ในส่วนของช่อง feature นะครับ feature and face นะครับ ทีนี้เราเลือกในส่วนของตัว spoke นะครับ เลือกที่นี่เลยก็ได้นะครับ หรือจะเลือกที่ uncall ออกมาก็ได้นะครับ เลือกตัว spoke นะครับ ในส่วนนี้ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดที่ view นะครับ เลือกเพื่อที่จะโชว์ในส่วนของ temporary axis ขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้เข้าไปที่ในส่วนของ hide show นะครับ เลือก temporary axis นะครับ หรือ Alternate T นะครับ ในบทเรียนที่เราผ่านมาแล้วนะครับ เราสร้างคีย์ลัดไว้แล้วนะครับ ในส่วนนี้ เรากดเลือกขึ้นมาครับ temporary axis นะครับ อ่ะ เราทำการเลือก select ที่ช่องนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเรา เลื่อนเมาส์มาคลิก temporary axis นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วกัน หก อันนะครับ แต่ในตัวอย่างของเรานะครับ มีแค่ สาม อันนะครับ ผมก็ป้อนค่าตรงนี้นะครับ แค่ สาม อันนะครับ คลิกที่ว่างๆหนึ่งครั้งนะครับ working space นะครับปุ๊บ ก็เป็น สาม อันนะครับ ในส่วนนี้ ติ๊กถูกออกไปครับ อ่ะเราก็ได้ สาม อันแล้วนะครับ ในส่วนนี้ หลังจากนั้นครับ เราปิดในส่วนของ temporary axis นะครับ ปิดไปนะครับ ในส่วนนี้ ต่อมาครับ เมื่อเราได้ circular pattern แล้วนะครับคำสั่งต่อไปนะครับ เป็นคำสั่งของ Chamfer นะครับ ในส่วนนี้ ก็อยู่ในส่วนของ ในส่วนนี้นะครับ อยู่ในส่วนของ fillet นะครับ เรา drop down ลงมานะครับ เลือก Chamfer นะครับ ในส่วนนี้ อ่ะ ในเวอร์ชันสองพันยี่สิบ นะครับ Chamfer เขาเนี่ย ก็จะมีด้วยกันหลาย type ด้วยกันนะครับ ในตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้ผมขอกล่าวแค่ สอง ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือตัวแรกนะครับ เป็น angle distance นะครับ angle distance เนี่ย ผมซูมก่อนแล้วกันนะครับ angle distance นะครับ ในส่วนนี้ เขาก็จะทำเป็นในส่วนของ เป็นมุมเป็นองศาลงไปนะครับ ในส่วนนี้ก็คือ สิบ ใช่ไหมครับ องศา สี่สิบห้า เนี่ยเขาก็จะ ไปด้านนี้นะครับ ที่ สิบ ลงมาด้านล่างที่ สิบ ด้วยองศาที่ สี่สิบห้า องศานะครับ ทีนี้นะครับ เราเลื่อนมาอีกอันหนึ่งครับ ก็คือ distance นะครับ ก็คือเรากำหนดค่าระยะ ไปนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ เขาก็จะเราเราก็เลือกในส่วนของขอบนี้นะครับ distance นะครับ อ่าให้เราเลือกเปลี่ยน type นะครับ parametric นี้นะครับ symmetry นะครับ หรือในส่วนของ asymmetry นะครับ ในส่วนนี้ asymmetric นะครับ เราเลือกนะครับ ช่องแรกเนี่ยผมใส่นะครับ ที่สี่นะครับ ช่องที่สองนะครับ ผมลองใส่ที่สองดูนะครับ เขาก็จะ Chamfer ให้เราเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือบอกค่าระยะนะครับ จากขอบนี้เข้าไปนะครับที่สี่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เส้นนะ distance บนนะครับ ก็คือสี่มิล distance ที่สองนะครับ จากขอบลงมาด้านล่างก็คือสองมิลนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ ดังนั้นเรากดโอเคนะครับ เราก็จะได้มานะครับ ก็คือปาด chamfer นั่นเองนะครับ กด F ครับที่คีย์บอร์ด Zoom to Fit ครับ หลังจากนั้นนะครับ ต่อมาครับ เมื่อได้ chamfer เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราได้ chamfer แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าต่อไปเราจะทำอะไร ต่อมาครับ เป็นคำสั่ง fillet นะครับ fillet ที่ radius สามมิลลิเมตรนะครับ ในส่วนนี้ โอเคครับ ก็เข้าคำสั่งในส่วนของตัว fillet นะครับ เลือก fillet นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมกำหนดที่สามนะครับ ทีนี้ผมไม่จำเป็นต้องมาเลือกทีละขอบนะครับ ในส่วนนี้ ผมเลือกที่ face เลยนะครับ face นี้นะครับ กับ face นี้นะครับ เขาก็จะทำการ fillet ในส่วนของเส้นขอบเส้นตัดนะครับ ในส่วนนี้ให้เราได้เลยเลยครับ ในส่วนนี้ ดังนั้นกดโอเคนะครับ เราก็ได้ในส่วนของ fillet เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้ เห็นไหมฮะ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้ เห็นไหมครับ เขาจะ fillet ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้ โอเคครับ เมื่อเราทำเสร็จสิ้นทุกคำสั่งแล้วนะครับ ผมก็ทำการ save part ชิ้นนี้นะครับ ผมก็เลือกในส่วนของ Save As แล้วกันนะครับ เลือกในส่วนของ Desktop แล้วกันนะครับ ที่ Test นะครับ เลือกนะครับ ตั้งชื่อนะครับ ในส่วนของ Hand View นะครับ ในส่วนนี้ โอเค นะครับ เลือก Save ปุ๊บ โอเคครับ ชื่อก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็น Hand View นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนนี้